ครูครับผมไม่เข้าใจเลย
อะไรคะ
ทำไมที่ธนาคารปากกาต้องผูกเชือกไว้ตลอดทั้งๆที่เราไว้ใจธนาคารเอาเงินทั้งหมดไปฝากไว้กับธนาคารแต่ธนาคารกลับไม่ไว้ใจเราแม้แต่ปากกายังผูกเชือกไว้เลยครับ
ที่ครูพูดมาทั้งหมดก็คือวิธีป้องกันตนเองจากยุงลายครูมีคำถามถ้ายุงลายมานักเรียนต้องทำอย่างไรคะ
ผมก็จะไลน์ตอบกลับไปครับ
มันคนละลาย พีรพัฒน์ ถ้าโลกแตกเธอจะทำยังไง
ไม่เป็นไรครับผมมีโลกส่วนตัว
แล้วถ้าน้ำท่วมโลกล่ะ
ไม่เป็นไรครับโลกส่วนตัวผมสูง
ครูครับฝากเจ้าชายหน่อยครับ
อะไรเหรอคะ
ก็ฝากปิ้นไงครับ
โอเคได้รอแป๊บนึง โอเคเจ้าหญิงแล้วจ้ะ
คืออะไรเหรอครับ
ปริ้นเสร็จไง
อ๋อครับ